รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นเลนเตอร์ของแบรนด์กีโต้ครับแบรนด์กีโต้นี่ก็เป็นแบรนด์ที่เราสงสัยมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วยิ่งเราได้มาเลพเปซในสิ่งที่เราแบบใช้จริงสิ่งที่เราเคยสัมผัสมาจริงจริงก็ยิ่งเป็นเขาภูมิใจมับเราเลยนะแล้วลยิ่งแบรนด์กีโต้เนี่ยเขาอยู่มานานขนาดนี้แล้วเขาเลือกเราเป็นเลนเตอร์แล้วก็สึกเป็นเกียรติดีใจดีใจมากครับแบบไม่ได้คือเราก็ไม่ได้เจอแฟนๆนนาแล้ว้วเเราไไมม่ดีีอวนต์เปิดแบบนี้นานแล้้ววยิ่งันนีเรา ทีมากครับเอฟโฟก็จริงๆมันทำให้เราได้เหมือนได้ได้ลองท้าทายในบทใหม่ๆแล้วก็จริงๆในแง่ของแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้นผมว่าก็ได้แฟนคลับในหลายๆกลุ่มเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับต่างชาตินี่ก็ผมสนใจเอฟโฟเยอะมากๆด้วยครับ,ๆๆค,รบคิดว่าคิดว่าเอฟโฟกหลายๆนี่น่าจะเป็น เหมือนปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้ช่วงหลังยอดฟอร์มสูงขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมครับจริงๆแบบไม่ว่าจะน้องดิวน้องวินหรือแบบน้องตูอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบยอดฟอร์มขึ้นกันหมดเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์กนี้หลายคนชมว่าเรื่องนี้แบบว่าน่ารักมากเป็นยังไงบ้างดีใจครับดีใจก็เห็นเห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างพลิกบทบาทเหมือนกันจากสารวัตรที่มีความขึ้นขึ้นนิ่งๆมาเป็นตัวทามที่ เอ่อค่อนข้างจะเอ็นเอจิติแล้วก็มีความเด็กน้อยอะไรเงี้ยก็เราก็ทำกันบ้านหนังเหมือนกันเพื่อให้ทางออกมาดูแบบดูไม่ไม่มากเกินไปไม่เอาเกินไปอะไรย่างเงี้ยเ็นดีใจที่เป็นแฟนๆชอบแล้วก็บอกว่าทางทารักที่ปวดมากไหมยากมากเลยหรอไหนยากครับจริงๆกับบทนี้ผมทุ่มเทมากๆเหมือนกันครับยิ่งตัวทางเนี่ยมีแบ็กกราวด์ที่ค่อนข้างตัดกับตัวผมมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของชีวิตวัยเด็กครอบครัวที่เขาแบบเป็นแบบว่า ดไว้ลำดับต้นๆของโลกอะไรเงี้ยคือพวกบุคลิกพวกอะไรเราก็ต้องไปปรับใหม่หมดวิธีการคิดก็ต้องปรับใหม่หมดแต่ก็ยังมีซีนคอมเมดี้ที่มันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบทุนกันบ้านเยอะก็ต้องปรับใหม่หมดเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ทำงานหนักมากเหมือนกันพี่อดีกกับผหมดที่แบบเหมือนแบบว่าตัวทามีทุกที่ถึงเผื่อต้องม่ร้านค่ะว่าเขาจริงผมว่ามันผมค่อนข้างเข้าใจเขาคือคือตัวทามเขาค่อนข้างจะ เป็น fluent ในภาษาอังกฤษมากกว่าแล้วก็เวลาเขาเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงเขาพยายามอยากจะใช้สำนวนไทยแต่เขาจะพูดผิดอะไรเงี้ยเราเราก็เราก็ตามบทไปแต่แต่คิดว่ามันเป็นความรู้สึกเขาก็น่ารักดีครับในในในเวทีชอบแต่ทีนี้เป็นเพราะว่ามันเยอะเมากแบบนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อสิทเตอร์เลยครับแล้วไบางก็ดีใจจริงๆรู้สึกขอบคุณทุกๆแบรนด์มากกว่าที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมฉันก็จะพยายามเรียกไปเซนต์ทุกๆแบรนด์ให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดครับก็ขอบคุณทุกแบรนด์มากที่ไว้ใจ ในปีนี้นะครับตอนนี้ก็กําลังถ่ายทําอยู่2เรื่องจะเป็นมีเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องคืนดับดาวครับผมเล่นกับพี่ใหม่นาวิกาครับแล้วก็จะมีเป็นเป็นซีรีส์สั้นๆเป็นตอนแบบเป็นตอนเป็นตอนที่อยู่ในซีรีส์ใหญ่เรื่องหนึง่งชื่อบูโรเดย์ครับและเล่นกับตั้นเนี่ยเรสาสร้างต่างสองเรื่องด้วยครับแล้ <S <S วก็เดี๋ยวปลายปี <S <S คิดว่าเราน่าจะได้มีละคราบ้างให <S <S ม่ของผมเป็นละครบ้างแรกด้วยครับเป็นการสานต่าง <laughs> ที่รับประกันได้คืออัลบั้มนี้จะมีความเป็นตัวผมมากมเลยครับเราตอนนี้เรากำลังพยายามกลมให้มันให้มันกลมให้มันกลม,มกลม่อมอยู่แต่คิดว่าภายในปลายปีนี้น่าจะได้ฟังกันแน่นอนครับหรือยังมีส่วนมีส่วนร่วมมากมครับอัลบั้มนี้คือด้วยความที่เป็นอัลบั้มแรกของเราด้วยเราก็ตั้งใจอยากจะให้มันเป็นเราที่สุดเป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดเลยครับก็ <laughs> คือผมเดิมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยครับอันนี้ ช้าคิดว่าถ้าได้ฟังกันน่าจะเป็นต้นปีแน่แต่พยายามทำให้ทันปลายปีนี้ครับเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเซอร์ไพรส์มากมากครับน,นี้ขอบคุณครับ